ไปยืนตรงนู้นก่อน ไปยืนตรงนู้นให้แม่ถ่ายถ่ายเร็ว อ่ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน อืม โอเค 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 อืม สวยไหม
จุย จุย
จุ๋ยอ๋อจุ๋ยจุ๋ยดูอยู่ จุ๋ยว่าสวย จุ๋ยก็ว่าสวย จะออกแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอ ใส่เท้าก่อนสิ
ดา ดอ รอ
อืม
รอ รอ โก รอ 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 รอ
อืมขี้มูก
รอรอ
เช็คขี้มูกก่อนนะคะ
รอ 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 รอรอ
ไปยืนตรงนู้นก่อน ไปยืนตรงนู้นให้แม่ถ่ายถ่ายเร็ว อ่ะ ยิ้มหวาน อืม โอเค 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 อืม สวยไหม
จุย จุย
จุ๋ยอ๋อจุ๋ยจุ๋ยดูอยู่ จุ๋ยว่าสวย จุ๋ยก็ว่าสวย โอ้ หมุนหมุนหมุน โอ้ โอเค โอเค
มู
โป๊เหรอ ใส่เสื้อไหม
มู
เอาโป๊ก็ใส่
มู
ลิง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  อ่ะใส่
สวยจังเลยอะ
แม่แม่
อะไร
โอ้ใหญ่แล้วนะเนาะ
อืม ไม่อยากใส่ โอเค จะออกแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอ ใส่เท้าก่อนสิ
อืม
ไปยัง ยิ้มหวานให้แม่ก่อน โอเค อยากไปไหม
ไป
เออ โอเค โอเค ยิ้มหวานอีกที
เนื้อใจ
อ๋อถ่าย
เอาแม่
ถ่าย ถ่าย โอเค แม่ถ่าย ถ่าย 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 โอเค โอ้โห โอ้โห
จัง
เอาแป้ง เอาแป้ง
ตาย
ใส่แป้งฟัน
ปัง
ตบมือให้เกล
อ่ะเกลนั่งแปรงฟันเกลนั่งลงแปรงฟัน
ต่อไปตาเกลแปรงฟัน
ไปจะแปรงฟัน
อ่ะเก่ง
แม่
โอเคตบมือค่ะแม่ตบมือ
ด้วยด้วยด้วย
จุ๋ยตบมือด้วยจุ๋ยก็ตบมือค่ะทุกคนตบมือ
พี่สายพี่พาตบมือ
น้องแปรงฟันแล้วนะ
อ่ะตบมืออ่ะเจ็บเจ็บตบมือ พี่พาพี่สายตบมือ
แม่แม่
แม่ตบมือ
เมื่อไหร่จะได้แปรง
แม่ตบมือ
เร็ว
น่ะลีลาทุกคนตบมือ
เร็วๆทุกคนตบมืออ่ะ
เซอร์
อ่ะแปรงแปรงให้เหลือเจ็บตบมือ
ปักกุติกัสกิ อู้พี่สไนเปอร์กัน